The most delicious Thai food. Die.
อ่ะอ่ะให้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ มุกก็จะมาเตรียมอาหารกลางวันให้น้องลูกัสไปทานที่โรงเรียนนะคะ ลูกัสทานอะไรบ้างในแต่ละวันที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูอาหารกลางวันของน้องลูกัสนะคะ ก็จะกินเป็นขนมปังนะคะ ที่นี่จะเรียกว่า boterham นะคะ หรือแซนด์วิชนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นไม่ใช่แฮมนะคะ เป็นไส้ไส้กรอกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะเพิ่มแครอท baby แครอทนะคะ เป็นแครอทอ่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ก็จะเพิ่มให้ลูกัส ปกตินะคะก็จะไม่แครอทก็แตงแตงกวาสองอย่างนี้แหละค่ะที่ลูกัสทานนะ ค่ะ ก็จะมีน้ำ น้ำสองขวดนะคะ ขวดหนึ่งก็กินกินพร้อมกับอาหารกลางวัน อีกขวดหนึ่งก็ไว้กินช่วงทานอาหารว่างนะคะ สำหรับผลไม้ของน้องลูกัสวันนี้นะคะ ก็ เป็นแอปเปิลค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือสมุด สมุดแลกรับเงินสดนะคะ เป็นสมุดสะสมคูปองนะคะ ถ้าสะสมครบเล่มก็คือสามารถไปแลกรับเป็นเงินสดได้ ยี่สิบหก ยูโรนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานคุณปู่เอามาให้มุไปแลกนะคะ วันนี้มุจะไปแลกกับน้องลิซ่านะคะ หลังจากที่ไปส่งน้องลูกัสเสร็จแล้วที่โรงเรียน เดี๋ยวจะพาน้องลิซ่าไปแลกรับเป็นเงินสดค่ะ ได้ ยี่สิบหก ยูโรค่ะ ยี่สิบหก ยูโรก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทค่ะ
สวัสดีครับ
ลิซ่าสวัสดีค่ะยัง ลิซ่าสวัสดีค่ะ <laughs> อร่อยไหมคะ ขนมปัง ขนมปังมีช็อกโกแลตชิพด้วยนะ อร่อย อ่ะ อาหารเช้าหนู ถ้าขนมปังธรรมดานางก็ไม่กินนะคะ นางชอบกินขนมปังแบบนี้อะค่ะ แบบที่แบบว่า <laughs> ขนมปังอร่อยอร่อย ขนมปังแผ่นทั่วไปไม่ค่อยกินนะได้ยินเสียงนกไหม ตุ๊กรู อร่อยไหม แซ่บบอหลังจากที่เอาสมุดไปแลกรับคูปองมานะคะ มุกก็ซื้อของมาด้วยเลยนะคะ มีไข่ คุกกี้ของลูกัส แล้ววันนี้มุกจะทำกะเพราเครื่องในไก่นะคะ มีกึ๋นไก่แล้วก็ตับไก่ ค่ะ ตอนนี้มุกจะมาผัดกะเพราเครื่องในไก่นะคะ อันนี้เป็นตับไก่นะคะ แล้วก็กึ๋นไก่ มุลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็ลวกเรียบร้อยค่ะใส่พระเอกของงานลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลสองช้อนชานะคะ ซีอิ๊ว น่าทานไหมคะกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ ใช้เป็นกะเพราฝรั่งเช่นเคยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่รู้ว่ากะเพราขาดตลาดหรือว่าอย่างไรนะคะกะเพราไทยเวลามุกไปร้านเอเชียทีไรไม่เคยเห็นใบกะเพรามา สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ โหระพามีค่ะแต่ว่าใบกะเพรา ช่วงนี้ไม่ไม่เห็นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เผ็ดสะใจมากเลยค่ะ มุเป็นหวัดนะคะก็เลยอยากจะกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่อยากกินส้มตำนะคะอยากจะกินผัดกะเพราค่ะ เผ็ดๆไล่หวัดเลยค่ะตอนนี้น้องลิซ่านอนกลางวันนะคะมุก็เลยได้เวลา ได้โอกาสได้ฤกษ์งามยามดีมาทำผัดกะเพราเนาะ ถ้าเกิดว่าน้องลิซ่ายังไม่นอนเนี่ยก็เกรงใจนางนะคะกลัวนางจะจามนะคะ อืม กึ๋นไก่เน้นๆค่ะชอบมากเลยค่ะกึ๋นไก่เวลาเคี้ยวก็จะเอ่อกรุบกรุบดีนะคะ คำนี้ตับไก่เน้นๆค่ะค่ะใครที่คิดเมนูไม่ออกนะคะก็ แนะนำเลยค่ะ กะเพราเครื่องในไก่นะคะ อุ้ย <laughs> จ๊ะเอ๋ โอ้ <laughs> ลิซ่าจ๋าดูนี่ลูก ลิซ่า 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 เอาไหมคะ <laughs> จ้า <laughs> จ้า อืม ช่วยแม่ไหม ช่วยแม่เร็ว เออ เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ แต่ว่าหน้าบ้านยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ทำหน้าบ้านต่อค่ะ มีรองเท้าข้างเดียวข้างหนึ่งหายไปไหนคะ ไปไปเข้าบ้านเถอะลูก พอแล้ว ไปดูการ์ตูนในบ้านปะ แม่เหนื่อยแล้ว ร้อนด้วยนี่ตอนนี้ มาเร็วมะ ชาจ๋ามาลูกมา เอารถหนูเข้ามาด้วยค่ะ รถสีขาวคันนี้นี่ใครออกมาข้างนอกนี่ หลับตา ของลิซ่าอันนึงเอเจฟอลิซ่าดิโอปากค่ะเอ็มให้น้องอันนึงนี่ของน้องลิซ่าดิ มันคืออะไรลูก อร่อยไหมคะลิซ่า ช็อกโกแลตคุณปู่ซื้อมาฝากหลานๆ ให้คนละอัน อร่อยไหมลูก ลูกดีใจมากเลยนะ
Mm. Mm.
อร่อยมากเลยนะ กินข้าวให้เก่งแบบนี้บ้างนะลูกัส
Even janken.
อืม
Oh. Mm. Mm. Die. Die. Lekker, hè? Maar ik vind het heel lekker. Mm. Ja. Mm. Oh, ik lig.
In de prullenbak เลยเอาไปทิ้งขยะลูกไป Prullenbak
Hoeveel mag maar die weten. Echt lekker, hè? Mag ik ook een beetje zoeken? Mm. Zo smaakt hij. We gaan naar mijne. Mmm. Deze. Van wie is deze?
ลิซ่าแซ่บบ่ ลิซ่า แซ่บบ่ลูกหืม
Even.
Sawadee krap. Finally home, hard day working. Surprise. For me, the most delicious Thai food. Pad Thai! <laughs> Like it very much. Mm.
Ik vind kip.
ลูกัสกินอยู่ฝั่งนี้นะคะ ลูกัสวันนี้นั่งคนละฝั่งกับป๊าป๊า Lekker ไหมลูกัส
Ik vind een kip lekker, want ik vind dat de beste.
อืม กินแล้วไปนอนลูก ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วอีกชั่วโมงหนึ่งก็ไปนอน สองทุ่มก็ไปนอนเนาะ ไปเล่น ทั้งวันแล้ววันนี้ลูกัส
Oh, dit is meer vlees.
เดี๋ยวแม่จะพาลิซ่าไปนอน
แซ่บ
จะไปอะไรลิซ่าจะขึ้นไปหาพ่อแล้วลิซ่าลิซ่าเน่
Kom je doen.
โอ้ยลิซ่าเอา ตัวปวนเอาดูมาอินห้าโมงเบเจลิซ่าจะกินกับ
Kom je doen. Nee, Lisa, nee.
ลิซ่ากินข้าวไปแล้วนะคิดถึงพ่อมากเหรอลูก
Meer? Die. Hap. <laughs> Ze wil ook, mama.
Ja, ik heb, ik heb haar ook gegeven een aardappel met worst. Ah,
Uh,
กินลูกัสกิน
Mama, je moet dit tegenhouden.
ลิซ่านั่งดีๆลูก
Lisa wil ook eten.
อ๋อให้มัน เห็ดมันไปดู
Dus doe maar dan mijn bord. Lisa mag naar mijn bord.
อืม
Ja, ja. Ik denk dat... Oh.
อ่ะอ่ะให้น้อง
Dus ze wil het hele bord opeten.
ลิซ่าต้องลองกินข้าว
Nee.
Mama, eigenlijk wil ze het hele bord opeten.
เอง อืม
Maar dat kan ik niet.
Goed zo. <laughs> Goed zo.
ลิซ่าเพื่อนช็อกโกแลต
Oh. Hey.
Dat is leuk. Hé, hey, die is leuk. Sturen. Hey.
เก่งลิซ่าเก่ง ไปไปอีกอีกอีกแล้วอ่ะน้องอิงเกีย เก่งลิซ่าเก่งเอา
Ah. Nou, en nu?